ในส่วนของตะเข้รางนะครับจะมีเศษกระเบื้องหลุดหรือเปล่ามันจะก่อให้เกิดช่องว่างแล้วเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันก็จะไหลนะครับเข้าช่วงบริเวณเศษกระเบื้องหลุด
อือฮึ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเจาะกันทีละประเด็นเลยว่าเขาตรวจรับบ้านเนี่ยเขาต้องดูอะไรกันบ้างครับเริ่มตั้งแต่หลังคาเพดานงานไฟฟ้า
งานประตูหน้าต่างห้องน้ำงานพื้นงานสีงานโครงสร้างงานโรงรถงานบันไดห้องครัวและก็ถังบำบัดระบบสุขาภิบาลต่างๆ
ประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่ในประมาณ10กว่าปีแล้วเราไปตรวจแล้วมันเจอปัญหาหลายๆเรื่องที่ระหว่างเจ้าของบ้านกับทางผู้รับเหมาหรือ developer ต่างๆเนี่ยเคลียร์รายละเอียดไม่ตรงกันหรือมีรายละเอียดที่มันจะต้องแก้ไขมาช่วยในเรื่องของเจ้าของบ้านนะครับทางผู้รับเหมาแล้วก็ทางโครงการเหมือนกับเป็นสื่อกลางนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ อืม เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการตรวจรับบ้านมาแล้วกี่หลังฮะ
ถ้านับก็เป็นร้อยหลังครับผมระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปา
ตรวจความพร้อมก่อนเข้าอยู่ลำดับแรกเนี่ยเป็นหัวใจของบ้านเลยนะครับผมก็คือจะเป็นงานหลังคาที่ทำไมต้องเน้นเรื่องหลังคาเพราะว่าหลังคารั่วเนี่ยมันเสียหายมากกว่า
อืม ครับผม อือฮึ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการตรวจหลังคากันเลยนะครับว่าเขาเริ่มตรวจยังไง อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับและเรามาในธีมวันศุกร์นี้ฮะวันศุกร์เนี่ยก่อนวันหยุดเราจะพาทุกคนเนี่ยมาตรวจรับบ้านกันนะครับในซีซั่นนี้เราจะพากูรูสองท่านนะครับที่เป็นนักตรวจรับบ้านเนี่ยครับตรวจรับบ้านมาแล้วนะฮะหลายร้อยหลังมากเดี๋ยวจะเอา trick เอาไอเดียนะครับวิธีการตรวจรับบ้านแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยครับสามารถเอาไปตรวจรับบ้านเองได้นะเห็นไหม สวัสดีครับมาพบกับสองท่านครับพี่เต่ากับพี่เอกครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับผมเอกนะครับผมนะครับ
ผมเต่าครับผม
ครับผมพี่เอกกับพี่เต่าเนี่ยปกติแล้วประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับผม
ครับ
ครับก็หลังจากที่เรามีเขาเรียกหาเวลาว่างเนาะเป็นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมก็คือเราจะ
ครับ อือฮึ
ลักษณะว่าตรวจรับบ้านนะครับเป็นหารายได้พิเศษจาก
อืม อ่า
เดิมเนี่ยที่เราหารายได้พิเศษเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่ในประมาณ10กว่าปีแล้ว เราไปตรวจแล้วมันเจอปัญหาหลายๆเรื่องที่ระหว่างเจ้าของบ้าน
ครับ อือฮึ
นะครับผมกับทางผู้รับเหมาหรือทาง
อือฮึ
developer ต่างๆเนี่ย เคลียร์รายละเอียดไม่ตรงกันหรือมีรายละเอียดที่มันจะต้องแก้ไขแล้วก็สื่อสารอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องสื่อสารยังไงแล้วต้องแก้ยังไง
ครับ
เราก็เลยเห็นว่าตรงนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องของเจ้าของบ้านนะครับทางผู้รับเหมาแล้วก็ทางโครงการเนี่ยคือเคลียร์ประเด็นนี้ให้ลงตัวกันนะครับเหมือนกับเป็นสื่อกลางนะครับครับผมประมาณนี้
อือฮึ อืม อืม
ครับ
โอเคพี่เต่าครับเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการตรวจรับบ้านมาแล้วกี่หลังฮะ
อ่า
ก็ ถ้านับก็เป็นร้อยหลังครับผมจากประสบการณ์ที่10 กว่าปีเหมือนกันใช่เพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันเนาะก็ทำพร้อมๆกันไปนะครับไปด้วยกันบ้างแยกกันบ้างนะครับในการตรวจเนี่ยเราก็ต้องมองว่าอย่างนี้ครับเราไปช่วยเจ้าของบ้านดูความพร้อมก่อนที่จะเข้าอยู่อาศัยครับว่า
อือฮึเป็นร้อยหลัง ครับ อือฮึ ครับ อืม
เรื่องระบบการใช้งานของบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปาระบบสุขาภิบาลต่างๆหรือตัวอาคารเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้าอยู่อาศัยแล้วหรือยังอะครับผม
อือฮึ
ตรวจความพร้อมก่อนเข้าอยู่
อือฮึ
ใช่
นะครับผมให้กับทางเจ้าของบ้านแล้วก็ทาง
อา
ใช่ครับ
โครงการ
แล้วเมื่อกี้พี่เอกบอกมาว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำงานตรวจรับบ้านเนี่ยเป็นงานหลักของเราเราทำเป็นจ็อบเสริมลองขยายความตรงนี้นิดนึงครับว่าแล้วทำเป็นจ็อบเสริมเนี่ยครับทำได้เป็นหลายร้อยๆหลังเลยเหรอแล้วเอาเวลาที่ไหนมาทำแล้วที่สำคัญนะฮะมาตรฐานที่เอาไปตรวจรับบ้านเนี่ยครับเราเอามาตรฐานพวกนี้มาจากไหนทำไมเราถึงคิดว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยครับมันสามารถเอาไปตรวจรับบ้านได้
ครับ ครับ ครับผม ครับ โอเคเริ่มต้นก่อนนะว่าเราเอาเวลาไหนในการตรวจรับบ้านเนาะก็จะเป็นวันที่เราหยุด
ครับ ครับ
นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นวันถ้าเป็นวันปกติเราก็จะอาศัยว่าเราลาพักร้อนไปนะครับสำหรับการตรวจรับบ้านนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เป็นวันปกติอย่างเงี้ยครับทีนี้ตอนแรกเราก็ทำแบบลักษณะว่าทำไมเราถึงทำเราอาศัยความรู้ที่เราสั่งสมมาเกี่ยวกับงาน
ครับ
ติดตั้งต่างๆนะครับผมตั้งแต่หลังคานะครับลงมาเลย
อือฮึ
เราก็อยากได้ไอเดียตรงนี้มาแชร์ความรู้ให้กับทางเจ้าของบ้านด้วยว่าวิธีการตรวจเป็นยังไงบ้างนะครับจากประสบการณ์ตรงนี้เราก็สามารถบอกเลยว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยเราเอามาตรฐานจากผู้ผลิตเป็นหลักครับผมเพราะว่าแต่ละที่เนี่ย
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างเนาะกระเบื้องหลังคาที่เรามุงหลังคาอยู่เนี่ย
ครับ
มีหลากหลายยี่ห้อมีหลากหลายผู้ผลิตมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอามาตรฐานของผู้ผลิตเนี่ยเป็นเกณฑ์
อือฮึ อือฮึ
นะครับในการตรวจสอบนะครับ แล้วก็มาตรฐานทางหลักวิศวกรรมที่เราร่ำเรียนกันมาทางสายวิชาก่อสร้างเนี่ยนะครับเอามาประยุกต์รวมควบกันกับผู้ผลิตนะครับจึงออกมาเป็นมาตรฐานที่เราสามารถตรวจรับบ้านประมาณนี้ครับผม
อือฮึ อือฮึ อื ม อืม ครับต้องบอกนิดนึงนะพี่เอกเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องเขาเป็นกูรูด้านหลังคาเลยเขาทำงานอาชีพหลังคามานานมากแล้วแล้วเขาจะมีเทคนิคมีมาตรฐานมีโน้ตฮาวพอเขาเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญปุ๊บเนี่ยเขาจะไปหาความรู้ในด้านอื่นๆเพิ่มนะครับแขนงช่างนะครับ
ครับ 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 ครับ
พื้นฐานเนี่ยมันจะไม่ได้หนีกันมากมันจะไม่เหมือนกันแต่รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปตามวัสดุการติดตั้งอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่เขาไปฝึกไปอบรมมาเนี่ยเขาก็สามารถมาช่วยลูกค้าเจ้าของบ้านเนี่ยครับตรวจได้มาตรฐานที่สามารถรองรับบ้านก่อนเข้าอยู่ได้
ถูกครับผม ครับ ครับ ถูกครับผมเพราะว่า
เดี๋ยววันนี้นะ
ครับ
เราจะมาเจาะกันทีละประเด็นเลยว่าเขาตรวจรับบ้านเนี่ยเขาต้องดูอะไรกันบ้างนะครับนี่ในมือผมนี่มีคู่มืออยู่แล้วนะครับคู่มือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกเลยว่าตั้งแต่ รูปแบบวิธีการตรวจมีอะไรบ้าง แบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับกับเริ่มตั้งแต่หลังคาเพดาน งานไฟฟ้างานประตูหน้าต่าง
ครับ
ห้องน้ำงานพื้น งานสีนะครับ งานโครงสร้าง งานโรงรถ งานบันได ห้องครัว แล้วก็ถังบำบัดระบบสุขาภิบาลต่างๆ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นเลย เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยพี่ พอเราจะไปตรวจรับบ้านเนี่ยครับ เราเริ่มต้นยังไง เราเริ่มตรวจที่หมวดไหนก่อนเป็นอันดับแรก แล้วเราโฟกัสและมองปัญหาอะไรบ้างฮะเดี๋ยวพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับผมลำดับแรกเนี่ยเป็นหัวใจของบ้านเลยนะครับผมก็คือจะเป็นงานหลังคาที่เราบอกว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากเพราะว่างานหลังคาเป็นหัวใจหลักของตัวบ้านเลยเนาะก็คือว่าไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือหน้าหนาวเนี่ยหลังคาก็ยังคอยคุมหลังคาบ้านเราอยู่นะครับประเด็นหลักๆเนี่ยที่เคยตรวจกันมาเนี่ยที่ทำไมต้องเน้นเรื่องหลังคาเพราะว่าหลังคารั่วเนี่ยมันเสียหายมากกว่านะครับกับส่วนอื่นๆ
ครับผม อือ อือหือ
นะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักซึ่งลักษณะการตรวจนะครับพี่เต่าเรามีอะไรตรวจกันบ้างครับผม
ในการตรวจนะครับ มันจะมีตรวจทั้งภายนอกบ้านนะครับ
ครับ
ก็คือด้านบนนะครับ แล้วก็ภายในโถงหลังคานะครับ
ครับ
ซึ่งภายนอกบ้านเนี่ยเราจะตรวจด้วยการใช้
ใช้โดรน
เครื่องมือเสริมก็คือเป็นเขาเรียกโดรนนะครับโดรนที่
อ่า ครับผม
อ่า
ระดับบินขึ้นไปดูภายนอกทั้งหมดเลยครับ ทั้งซูมไปใกล้ๆกระเบื้อง ทั้งดูภาพรวมเรื่องของมุมฉากมุมอะไรต่างๆ รวมถึงกระเบื้องบิ่นแตกต่างๆ สามารถมองเห็นได้หมดครับผม
อืม
ส่วนข้างในของตัวโถงหลังคาในบ้านนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราก็จะเข้าไปดูเรื่องของการติดตั้งเรื่องขององศาได้ถูกต้องตามมาตรฐานผู้ผลิตสินค้าหรือเปล่านะครับ เรื่องของระยะแปเรื่องของโครงสร้างเหล็กหลังคาว่ามีงานเชื่อมงานสนิมละเอียดเรียบร้อยดีหรือเปล่าครับผมความแข็งแรงด้วย
ครับ
โอเค
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการตรวจหลังคากันเลยนะครับ ว่าเขาเริ่มตรวจยังไงเดี๋ยวเปิดคลิปดูกัน
ครับนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบงานหลังคากันนะเพื่อนๆซึ่งการตรวจสอบงานหลังคาเนี่ยเราจะใช้โดรนนะครับเป็นตัวการตรวจสอบ ซึ่งการใช้โดรนบินเนี่ยเราจะดูในเรื่องของภาพรวมสำหรับการตรวจนะครับผมจะใช้โดรนเนี่ยเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับในการช่วยตรวจของผมนะครับโดยการที่จะตรวจภาพของตัวหลังคานะครับภาพรวมว่ามีเศษกระเบื้องบินแตกตรงไหนบ้างนะครับผมแล้วก็จะดูเรื่องตะเข้รางตะเข้สันนะครับเขายึดจับตัวอุปกรณ์เนี่ยในการยึดจับเป็นยังไงบ้างมีเศษหลุดไหมนะครับการเก็บงานเป็นเก็บยังไงบ้างนะครับผม อันนี้เราจะดูว่าบินนะครับใช้โดรนบินดูว่าตะเข้สันเนี่ยแล้วก็ตะเข้รางเนี่ยเขาติดตั้งยังไงนะครับตอนนี้เราจะสู่กระบวนการที่เราจะบินนะครับสำหรับดูตะเข้สันแล้วก็ตะเข้รางนะครับผมว่ามีการเพาะร่องรางขนาด3เซนตามมาตรฐานหรือเปล่าครับผมอันนี้เราก็จะดูในเรื่องของ
อือหือ
slope นะครับขององศาหลังคานะครับว่า slope องศาหลังคาเนี่ยถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้เราใช้เป็นกระเบื้องแบบลอนนะครับจะองศาอยู่ที่ประมาณ17องศาถึง45
อือหือ
องศานะครับผมอันนี้เราก็ดูเนี่ย
อืม
สำหรับหลังนี้อยู่ที่ประมาณ34องศานะครับผมซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
อ่ะ
ครับผมอันนี้ผ่านครับผม
อืม ไอ้17ถึงเท่าไหร่นะองศาที่พี่บอกเมื่อกี้ครับ
45ครับผม
17ถึง45 องศาเนี่ยครับมาตรฐานตัวนี้มันเอามาจากไหนฮะ
ครับผม จากตัวผู้ผลิตครับผม ว่าถ้าเป็นกระเบื้องรูปแบบลอนเนี่ยครับมันจะสามารถ
อืม อ่าฮะ
รองรับน้ำหรือไม่ทำให้หลังคารั่วเนี่ยมันจะ slope องศาที่เท่าไหร่อันนี้คือเป็นปัจจัยหลักนะครับของงานก่อสร้างหลังคานะครับ
อืม อื มโอเค อือฮึโอเคเดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนว่าปกติแล้วครับรูปแบบของหลังคามันจะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ฮะพวกนี้เขาเรียกว่ากระเบื้องคอนกรีตนะครับจะเป็นพวก
ครับ ครับผม
CPAC Monier ไอ้พวก CPAC Monier เห็นไหมว่าช่วงมันจะสั้นพอช่วงมันสั้นปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีรอยต่อค่อนข้างเยอะเขาก็เลยต้องทำองศาให้มันชันนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันย้อนเข้าตามรอยต่อขององศากระเบื้องนะครับแต่ถ้าเป็นพวกหลังคาเมทัลชีทที่มันมีรอยต่อน้อยหรือว่าหลังคากระเบื้องแผ่นยาวหน่อยกระเบื้องลอนอย่างเงี้ยครับองศามันก็จะสามารถลงมาได้ต่ำได้อีกอันนี้เป็น trick idea เลยตรงไปตรงมาเลยครับถ้ากระเบื้องลอนสั้นมากก็ต้องชันมากถ้ากระเบื้องลอนกว้างมากลอนยาวมากก็แบนได้ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ครับผม ตรวจโถงหลังคานะครับซึ่งเราได้แจ้งเพื่อนๆมาแล้วว่าเราจะตรวจอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ในโถงหลังคาเนี่ยเราแรกจะใช้จานวัดองศานะครับ34 องศานะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นกระเบื้องลอนจะอยู่ที่ประมาณ17 ถึง 45 องศานะครับเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ34 องศา นะครับเมื่อเราตรวจ slope ได้แล้ว slope ได้เราก็เช็คดึงเรื่องระยะแปนะครับระยะแปคืออะไรนี่ครับ ตามมาตรฐานของกระเบื้องลอนนะครับจะอยู่ประมาณ 32-34 เซนนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ34 เซนนะครับ ซึ่งตามมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 32-34 อันนี้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับถามว่าทำไมเราต้อง fix ระยะพวกนี้เพราะว่า ตัวกระเบื้องนะครับถ้าเกิดว่า ระยะแปไม่ได้เท่านี้ ระยะกระเบื้องเนี่ยมันก็จะหดหรือสั้นหรือยาวเนี่ยครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ 32 34 เนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เหมือนกันนะครับจะส่งผลต่อการรั่วนะครับระยะแปเนี่ยตามมาตรฐานของกระเบื้องคอนกรีตนะครับผมก็อยู่ประมาณ
อือฮึ
32-34 เซนนะครับผม
อืม
ซึ่งตัวนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็คือถือว่าผ่านนะครับผม แล้วก็ลำดับต่อมาเราจะดูเรื่องของโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างนะครับเหล็กรูปพรรณเราจะดูในเรื่องของ การทาสีรองพื้นกันสนิมนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราตรวจสอบเรื่องเหล็กรูปพรรณนะครับผมเราก็จะดูเรื่องการยึดจับของตัวสกรูนะครับซึ่งตามมาตรฐานเนี่ยถ้าเป็นงานที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ
อืม อือฮึ
ค่าที่เขาเป็นค่า
ครับ
fixing นะครับเกี่ยวกับแรงลมเนี่ย
อือฮึ
เขาจะยึดกระเบื้องแถวเว้นแถวนะครับผม
อืม
ซึ่งสเปคของหลังเนี่ยก็จะอยู่แถวเว้นแถวนะครับคือแถวแรกที่เชิงชายนะครับแถวบนเนี่ยจะเป็นที่สันหลังคานะครับแล้วก็จะไปแถวเว้นแถวครับผมอันนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับผม
อือฮึ อือฮึ อืมอืม อันนี้คือตามมาตรฐานผู้ผลิต แต่ถ้าจะยึดตลอดเลยก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถูกครับ ไม่ได้ว่าอะไรครับอันนี้จะเป็นลักษณะของ
ครับ
ประมาณการของแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับแรงลมนะครับผม
ถ้ายึดครบทุกอันก็ดี แต่ถ้าอยู่ที่แบบไม่ได้มีส่งผลต่อปัญหาก็เป็นประมาณนี้ได้อือฮึ
ก็ดีครับผม ครับ ครับ ครับลักษณะการยึดเนี่ยก็อยู่ขึ้นอยู่กับ แรงลมเป็นหลักครับผม
อืม
ครับ ส่วนในนี้เนี่ยเราตรวจสอบในเรื่องของโครงเหล็กรูปพรรณนะครับซึ่งเป็นโครงเหล็กที่สำหรับเชื่อมนะครับของโครงงานหลังคานะครับเราจะตรวจสอบรอยเชื่อมนะครับผมแล้วก็สีรองพื้นกันสนิมนะครับซึ่งเราก็ใช้มือเนี่ยลูบดูว่ามีสีรองพื้นกันสนิมที่การเชื่อมนะครับยึดต่อเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งจากที่เราดูตามคลิปนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าบางช่วงนะครับมันจะมีรอยสนิมนะครับอยู่ตัวเนี้ยถามว่ามันยังเป็นสนิมผิวนะครับยังไม่ถึงสนิมขุมแต่เราสามารถป้องกันสนิมผิวได้ด้วยการให้เขาทาสีรองพื้นกันสนิมใหม่นะครับผม
อือฮึ
เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวโครงเหล็กรูปพรรณได้
โอเค
ครับผมแล้วก็เช็คเรื่อง
อือฮึ
ช่วงของจันทันนะครับอยู่ที่1
ก็คือ
เมตรหรือเปล่านะครับ
อาครับผม
ครับ
ก็คือไอ้ตัวสนิมพวกเนี้ยครับ
ครับ
บางทีเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้อันตรายมากแต่ถ้าเราไม่ดูแลมันเนี่ยครับมันจะลามได้
ครับ ไม่ดูแลใช่ครับผม
นะครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยครับถ้ามันมีความชื้นมีอะไรพวกเนี้ยมันจะเกิดสนิมได้ง่ายมากเลย
ครับ
เราลองไปซื้อเหล็กเนี่ยครับจากโรงงานมาเนี่ยมาตากน้ำค้างแค่คืนเดียวเนี่ยสนิมขึ้นเต็มแล้วนะครับวิธีแก้ปัญหาเขาคือเราต้องทาสีกันสนิมไปมันจะมีสีแดงกับสีเทาพวกนี้ครับเป็นพวก
ถูกครับ
Red Oxide หรืออะไรพวกเนี้ยครับเดี๋ยววันหลังจะมาเจาะลึกๆให้ฟังกันนะครับโอเค อันนี้คือ
ครับผม ตะเข้สัน
ด้วยเทคโนโลยีที่
ใช่ครับ
มันทันสมัยขึ้นมา
ครับ
ก็คือเราเอาโดรนเนี่ยเข้าไปมองใกล้ๆเลยเราไม่ต้องปีนขึ้นไป
ถูกครับ
อะฮะ
ครับผม เราจะดูได้ว่ากระเบื้องแผ่นไหนแตกหักหรือเปล่านะครับเราก็จะดูในเรื่องของตะเข้สันตะเข้รางด้วยนะครับประกอบยึดเศษยึดอะไรพวกนี้ครบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับมีการชักร่องด้วยนะครับตามตะเข้สันเนี่ยเขาจะชักร่องการแตกร้าวด้วยอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ทาสีนะครับเป็นสี
ไม่ ครับ อือฮึ อือฮึ อืม อืม ครับ
ก็เรียกสีแต่งขอบนะครับเก็บสีบริเวณปูนใต้ขอบครับผม อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับผมในส่วนของตะเข้รางนะครับเราจะดูเรื่อง
อืม
แนวพวกนี้ครับจะมีเศษกระเบื้องหลุดหรือเปล่าถ้ามีเศษกระเบื้องหลุดปัญหาคือเศษกระเบื้องพวกนี้ครับมันจะก่อให้เกิดช่องว่างแล้วเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันก็จะไหลนะครับเข้าช่วงบริเวณเศษกระเบื้องหลุดครับ
อือฮึ อันนี้เดี๋ยวฝากเป็นไฮไลท์นิดนึงก็คือไอ้ตัวเนี้ยตัวตั้งๆเนี่ยเรียกว่าตะเข้สันไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าตะเข้ราง
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาจะเกิดที่ตะเข้รางเนี่ยเยอะเยอะกว่าเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นองศาที่น้ำเนี่ยจะไหลรวมลงมาเลยแล้วมันก็จำนวนน้ำเนี่ยครับมันจะลงมาตรงนี้เยอะสุดแล้วมันก็จะเดรนลงข้างล่างบ้านเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงมุมตรงเนี้ยมีปัญหาของน้ำรั่วเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโดรนที่คอยบินดูอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นปัญหาแล้วก็ขึ้นไปแก้ได้ถูกจุดก่อนที่ฝนจะตก
ถูกครับ ครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของทั้งหมดแล้วนะฮะในการตรวจส่วนของหลังคาใช่ไหมพี่
ครับ ของงานหลังคา ครับผมส่วนหัวใจของตัวบ้านนะครับ
ครับในหมวดที่
ครับผม
1 ที่เราจะเข้ามาเจาะลึกในรายละเอียดกันเลย และครั้งต่อไปนะครับเราจะพาไปดูในส่วนอื่นๆถัดไปนะครับใครอยากรู้ว่าเป็นส่วนอะไรนะครับกด subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆไว้เลยนะครับแล้วมาเจอกับพี่เต่ากับพี่เอกนะฮะต่อในครั้งต่อไป
ครับผม
ครับ
สำหรับการตรวจหลังคานะครับเราก็มาตรวจกันแล้วนะครับว่ามีการตรวจอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพียงแค่ผู้ชมนะครับสามารถติดตามได้ในการตรวจบ้านงานตรวจหลังคานะครับ
ใช่
เรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตดีไปกับ
สังคมสถานิกบ้านๆครับผม
เราติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าครั้งต่อไปเราจะตรวจอะไรบ้างขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ใช่ไหมครับเราจะมาดูเรื่องของงานฝ้านะครับ
ครับ
ไปเลยเวลาเราดูฝ้าเนี่ยครับเราต้องดูอะไรบ้างฮะ
ครับ
ฝ้านะครับเรามีอยู่2ส่วนนะครับที่เราตรวจก็คือเขาเรียกฝ้าชายคากับฝ้าภายในนะครับผมแต่ละส่วนเนี่ยก็จะวัสดุแนะนำแตกต่างกันเพื่อการใช้งานที่เหมาะสม
ครับ สำหรับการตรวจฝ้านะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย เราสามารถเช็คในเรื่องของการรั่วของหลังคาได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับบางหลังที่เราไปตรวจกันเนี่ยบางทีเนี่ยหลังคาเราตรวจข้างบนเนี่ยเราไม่เจออะไรนะครับพอเราปีนเข้าสู่โถงฝ้าเนี่ยเราจะเห็นในแนวฝ้าทันทีแล้วว่ามีรอยหยดน้ำเนี่ยบริเวณตะเข้สันแล้วก็ตะเข้รางเนี่ยตรงนี้เราจะเป็นจุดหนึ่งที่เราตรวจงานฝ้าด้วยตรวจงานหลังคาพร้อมด้วยเป็นทริคที่สามารถตรวจได้ทั้งสองอย่างเลยครับพี่เต่า
ครับ ใช่ ก็ ใช่ก็จะสามารถรู้เลยว่าหลังคารั่วนะครับ
ถูกครับผม